วันนี้กับข้าวน่ากินมากเลยนะมีทั้งซุปนี่ตอดองปลาทอดทอดบูดูนี่เลยมัสมมนแล้วก็ผัดเผ็ดแกอืแล้วก็มีแกงแกะด้วยนะนี่แกะแต่ยังไม่ได้แกะเออเป็นไงสนใจอันไหนเป็นพิเศษเดี๋ยวตักให้สนใจ ซุปบอกดูน้ำซุปดูน้ำซุปืหคนน่าคนน่ากินน่ากินมากมือนี่ด้วยหอมใหญ่มีพริกืหนี่ไงพริกเป็นไงโอ้โหยอดนี่ไก่อะไรอ่ะโอ้นี่เลยนี่คือไก่บ้านเราคัดเฉพาะตัวเมียหมูดอกลงเอาซุปใช่ไหมไม่เอาสมัครอ้าว อย่าลืกดติดตามกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราและกดกระดิง่งเพื่อให้พาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะคะ